มีเรื่องเรื่องหนึ่งที่คนไทยส่วนใหญ่ไม่ค่อยคุยกัน และยิ่งกว่านั้นกลับเป็นเรื่องต้องห้ามที่หลายๆครอบครัวเลือกที่จะไม่คุย นั่นก็คือเรื่องเงิน นั่นจึงเป็นเรื่องไม่แปลกที่คนเดี๋ยวนี้จะมีปัญหาทางการเงิน ซึ่งสาเหตุจริงๆมันไม่ได้จากเศรษฐกิจตกต่ำหรอก มันไม่ได้จากรัฐบาลหรือว่าอะไรทั้งสิ้น แต่มันเกิดจากการที่เราไม่มีความรู้ทางการเงินนั่นแหละ คือปัญหาหลัก และผมเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหานั้นมาตลอด ทำงานไปทำงานมาชีวิตก็วนเวียนอยู่แถวนั้นแหละ มีเงินบ้างเป็นบางช่วง ขาดเงินบ้างเป็นบางช่วง ซ้ำๆซากๆ จนผมเริ่มงง ว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรกันแน่ ขยันทำงานก็แล้ว ทุ่มเททำงานเต็มที่ก็แล้ว ศึกษาหาความรู้ก็แล้ว วางแผนก็แล้ว แล้วแล้วแล้ว แล้วผมยังขาดอะไรอยู่ จนมาวันหนึ่งผมได้ฟังไลฟ์ของคุณบอยวิสูตรแสนอรุณฤกษ์ ในไลฟ์นั้นเขาถามว่าทุกๆคนที่กำลังฟังไลฟ์นี้อยู่ คุณรู้จักโค้ชดังๆใครบ้าง และมีคนคนหนึ่งบอกว่า Money Coach ผมไอ้ผมฟังแล้วนะครับว่าเฮ้ยมันมีโค้ชที่มาพูดเกี่ยวกับเรื่องการเงินด้วยหรือ จนผมได้ไปติดตามเขาและจุกกับคำพูดประโยคหนึ่งที่ Money Coach บอกว่าเงินไม่เคยแก้ปัญหาเรื่องเงิน แต่ความรู้ทางการเงินต่างหากที่จะช่วยแก้ปัญหาทางการเงินให้คุณได้ จุกเลยครับกับประโยคนี้ เพราะแต่ก่อนผมคิดว่าเงินมันจะช่วยแก้ปัญหาทางด้านการเงินได้ และผมก็คิดว่าใครหลายๆคนก็คิดว่าน่าจะคิดแบบผมเหมือนกัน และนั่นจึงเป็นที่มา ได้นำพาผมได้มาเจอกับหนังสืออีกหลายเล่มที่เกี่ยวกับการเงิน และหนึ่งในนั้นก็คือหนังสือพ่อรวยสอนลูกที่เขียนโดยโรเบิร์ตคิโยซากิ และคนที่มาแปลเป็นภาษาไทยก็คือคุณจักรพงษ์เมธพันธ์หรือรู้จักกันในนามของมันนี่โค้ชนั่นเอง และสิ่งที่ผมจะมาพูดในวันนี้มันคือหลักคิดทางการเงินจากหนังสือพ่อรวยสอนลูกที่อยากจะบอกว่ามันช่วยเปลี่ยนแนวคิดทางการเงินของผม และมันอาจจะเปลี่ยนความคิดทางการเงินของคุณได้ตลอดไป นั่นก็คือคุณต้องรู้ว่าอะไรคือทรัพย์สินและอะไรคือหนี้สิน ซึ่งเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นการปฏิวัติวงการบัญชีวงการการเงินไปเลย เพราะฟังดูอาจจะเป็นเรื่องเรียบง่าย แต่เชื่อว่าหลายๆคนรวมถึงตัวผมก่อนที่จะอ่านหนังสือเล่มนี้ก็ยังไม่เข้าใจว่าอะไรคือทรัพย์สินและอะไรคือหนี้สิน เพราะความเข้าใจของคนทั่วไปจะคิดว่าบ้านรถโทรศัพท์คือทรัพย์สินแต่ความจริงมันคือหนี้สินต่างหาก ดังนั้นเราจะสรุปได้ว่า หรือมานิยามง่ายๆว่า ของทรัพย์สินและหนี้สินว่ามันแตกต่างกันอย่างไร สรุปง่ายๆจากหนังสือพ่อรวยสอนลูกเลยว่า ทรัพย์สินคือสิ่งที่ทำให้เงินไหลเข้ากระเป๋า หนี้สินคือสิ่งที่ทำให้เงินไหลออกจากกระเป๋า ไม่ว่าสิ่งนั้นจะอยู่ในรูปแบบอะไร ใช้คำศัพท์แบบไหน ให้เราดูที่ว่ามันไหลเข้าหรือ ไหลออกแค่นั้นเอง และของสิ่งหนึ่งอาจจะเป็นได้ทั้งทรัพย์สินและหนี้สิน ถ้าเราเข้าใจนิยามนี้ แล้วเรามาลองดูกัน เรามาลองดูตัวอย่างกันสักตัวอย่างกันก่อนดีกว่าว่าเราจะแยกมันยังไง เช่น รถยนต์จะเป็นหนี้สินถ้าคุณซื้อมาใช้งานทั่วไปเพื่อเพิ่มความสะดวกสบาย แต่จะตามมาพร้อมกับค่าน้ำมัน ค่าประกัน ค่าซ่อมบำรุง และแค่ล้อหมุนออกจากโชว์รูม รถก็จะกลายเป็นรถมือสองไปแล้ว เห็นไหม ว่ามันจะมีแต่เงินไหลออกซะเป็นส่วนใหญ่ และมันจะเป็นทรัพย์สินถ้าคุณซื้อมาแล้วนำไปให้เช่าหรือสร้างรายได้เพิ่ม เช่นใช้ในการขับแกร็บหรือเป็นเซลล์ที่ต้องขับรถไปหาลูกค้าที่ต่างจังหวัดบ่อยๆ เพราะถ้าไม่มีรถแล้วเราก็จะไปหาลูกค้าไม่ได้ หรืออาจจะเป็นรถคลาสสิกบางรุ่นที่เป็นที่ต้องการของตลาด เพราะว่าราคามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหมครับว่ามันจะมามันจะมีแต่เงินไหลเข้าซะเป็นส่วนใหญ่ และอีกหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นบ้านโทรศัพท์คอมพิวเตอร์หรืออะไรก็แล้วแต่ เราสามารถนำมาเปรียบเทียบได้หมด และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างก็คือคนรวยเขาจะซื้อทรัพย์สินกัน ถ้าหาก เราอยากที่จะร่ำรวยให้มากขึ้น ก็ควรที่จะซื้อทรัพย์สินให้มากกว่าหนี้สิน สุดท้ายขอฝากไว้ให้คิดและทบลองทบทวนกันดูใหม่ว่าทรัพย์สินหนี้สินเราแยกออกหรือว่าไม่ออก ถ้าเราแยกไม่ออกเท่ากับว่าเราจะจนเลยนะ ทรัพย์สินหนี้สินถ้าเราแยกมันออก เท่ากับว่าเราจะรวยและพลิกชีวิตของเราได้เลย ดังนั้นคุณต้องใช้สติแยกให้มันออกแล้วทำตามนั้น เชื่อผมเหอะ แค่แยกไม่ออกสองอย่างนี้ ก็จะทำให้ชีวิตคุณบรรลัยได้เลย และอยากให้ผมเชื่อผมอีกครั้งเหอะ เพราะว่าผมนั้นโดนมาแล้วเต็มๆ โดน และสุดท้ายก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์แล้วกดติดตามให้กับเพจของ A+Abdulloh ในทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram TikTok และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดแนวคิดดีๆ ที่ผมจะมีมาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน พบกับเพจ A+Abdulloh คนคิดบวกยิ่งรวยขึ้น ได้ใหม่ในตอนหน้านะครับ วันนี้ผมต้องขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับ